สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะฮะก็ยินดีด้วยนะฮะสำหรับท่านไหนที่นำสูตรนะฮะสูตรนี้ไปจับนะครับลงงวดแรกนะครับลงงวดแรกก็เข้าเลยนะฮะเนาะอ่ะนี่แหละนะครับสูตรลงงวดแรกบางสูตรก็เข้าบางสูตรก็ไม่เข้านะครับแล้วก็มามาชนกันกับในสูตรเก่านะฮะในที่ในหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะอ่าศูนย์เจ็ดศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกนะฮะเสียดายเนาะอ่าผมไม่ได้เน้นไปให้ในที่ในหกหนึ่งเนาะอ่าให้ไปหกสองนะครับเนาะอ่ะโอเคนะฮะเนาะใครมามาดูสูตรนี้กันต่อเลยนะครับเนาะอ่ะใครที่จับสูตรนี้ไปใช้นี่ก็ยินดีด้วยนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะมาดูในสามสูตรเลยนะครับเนาะสูตรสองตัวทั้งสามสูตรนะครับเนาะแล้วก็สูตรนี้ นะ เออสูตรนี้นี่ลงงวดแรกเข้างวดสองเข้างวดสามสี่ห้าไม่เข้าเลยนะครับเนาะอ่ะมาดูในสูตรที่ไม่เข้ากันก่อนนะฮะก็จะเป็นในสูตรนี้นะครับสูตรสองตัว สูตรสองตัวสูตรนี้นะครับอ่าในงวดที่แล้วนะครับก็ออกไปในที่ใน เลขเบิ้ลเนาะอืมนะครับ เลขเบิ้ลอีกแล้วนะครับสลับไปงวดวันจันทร์เนาะสองสองนี่วันพุธผมให้อยู่นะนะครับไม่ออกเนาะมาออกวันศุกร์ เจ็ดหกหนึ่งหกสองสองนะครับอืมไม่มาเลยนะครับเนาะก็มีแค่ตัวเด่นนะฮะมีแค่ตัวเด่นงวดที่แล้วก็มาศูนย์ วันนี้มาสอง งวดก่อนก็เก้าอืมแต่มันก็มาในเด่นบนเนาะในสี่ตัวตรงนี้ในหลักหน่วยนะครับเนาะอ่ะลองดูในงวดนี้นะครับจะมาในหลักไหนนะครับเนาะอ่ะหรือจะเข้าในสองตัวนะครับวิธีการคำนวณสูตรนะก็ ก็เอาผลนะครับในงวดที่แล้วเนาะ อ่าผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่เจ็ด เจ็ด หกหนึ่งหก สองสอง เจ็ดหกอ่าหนึ่งหกสองสองอ่าหาในเด่นสองตัวกันก่อนนะครับในหลักสิบเราจะนำในหลักแสนนะฮะคูณด้วยเลขคงที่แปดนะครับหลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่เก้าแล้วก็หลักหน่วยนะครับคูณด้วยเลขคงที่สามนะครับเจ็ดแปด เจ็ดแปดเป็นห้าสิบหกนะฮะเจ็ดแปดเป็นห้าสิบหกแล้วก็หกเก้าเป็นห้าสิบสี่นะครับ สามสองเป็นหกนะจับบวกกันนะครับหกบวกกับสี่ก็จะเป็นศูนย์เหลือหก นะครับหกเพิ่มแต้มไปก็จะได้เจ็ดนะฮะในเด่นหกแล้วก็ในเด่นเจ็ดนะครับต่อมานะครับในที่ใน หลักหน่วยนะครับเราจะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่สามนะครับแล้วก็หลักพันนี่จะคูณด้วยเลขคงที่เจ็ดนะครับแล้วก็หลักหน่วยนี่จะคูณด้วยเลขคงที่แปด นะครับเจ็ดสามเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับหนึ่ง เจ็ดได้เจ็ดนะครับสอง สอง แปดนะครับสองคูณแปดได้สิบหกนะครับเนาะ หนึ่งบวกกับเจ็ดได้แปดนะครับ แปดบวกกับหกได้สิบสี่ก็จะเป็นสี่ส่วนบอกลดแต้มนะฮะงวดที่แล้วได้สามอ่ะลดไปสาม สอง หนึ่ง ศูนย์งวดนี้ก็เป็นสี่ สาม สอง หนึ่งนะครับ ก็ได้นะครับในที่ ในงวดนี้แล้วนะครับเนาะในที่ในนะฮะหก เจ็ด หก เจ็ดแล้วก็สี่ สาม สอง หนึ่งนะฮะ หรืออาจจะเอาสี่ สาม สอง หนึ่งนะฮะไปในที่เด่นบนเพราะว่าสามงวดติดๆที่หลุดไปเนี่ยย่อในตัวเด่นสี่ตัวนี้นะครับมักจะมาในหลักหน่วยนะฮะหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนติดสามนะครับสี่ สาม สอง หนึ่งไว้แล้วกันนะครับหรือจะมารอดูนะครับกับในที่ในสูตรนี้กันนะครับสูตรที่งวดที่แล้วนะครับลงงวดแรกนะฮะเนาะอ่าลงงวดแรกก็เข้าเลยนะครับงวดที่สองจะเข้าไหมนะครับเนาะเออนะฮะกลัวจะไม่เข้าเหลือเกินนะครับลงงวดที่สองนี่ นะขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับลงงวดแรกนะ นี่ลงงวดแรกก็เข้าเลยนะฮะก็ชนกันนะครับเนาะอ่าในเจ็ดกับหกเนี่ยชนกันนะมันก็เลยจับคู่ก็เลยไม่ไม่ได้หลายตัวนะฮะ อ่ะก็ขอให้มาอีกแล้วกันนะครับมาดูวิธีการคำนวณของในสูตรนี้กันเลยนะครับในงวดที่แล้วนะครับผลในงวดที่แล้ว ก็จะเป็นนะฮะในที่ในเจ็ด หก หนึ่ง หก สอง สอง เจ็ด หก หนึ่ง หก สอง สองหาในเด่นสองตัวกันก่อนนะครับเราจะนำในที่ในหลักแสนนะฮะคูณด้วยเลขคงที่เจ็ดหลักพันคูณสามหลักร้อยคูณแปดนะครับแล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่สอง เจ็ด เจ็ดเป็นสี่สิบเก้านะครับหนึ่ง สามได้สามนะครับหก แปดเป็นสี่สิบแปดนะครับสอง สองเป็นสี่จะบวกกันนะครับเก้าบวกกันกับสามก็จะเป็นสิบสอง สองบวกกันกับแปดนี่ก็จะได้ศูนย์ ศูนย์บวกกับสี่ได้สี่นะฮะ ลดแต้มนะจากสี่ก็จะได้สามนะครับเนาะ หาในเด่นนะครับตัวเด่นในสองตัวแรกนะครับหลักแสนนี่จะคูณด้วยเลขคงที่แปดนะฮะหลักพันคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับ เจ็ด แปดนะครับเจ็ด แปด เจ็ด แปดเป็นห้าสิบหกเนาะอ่าหนึ่ง เก้าได้เก้านะครับ เก้าบวกกันกับหกก็จะเป็นสิบห้านะครับลดแต้มไปก็จะเป็นสี่ เด่นอีกสองตัวนะครับเราจะนำนะครับก็คือนำในหลักพันเหมือนเดิมนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้า แล้วก็จะเป็นในหลักหลักสิบ เห็นป่ะ หลักสิบ หลักสิบแปดหกอ่าหลักสิบนะฮะหลักสิบคูณเลขคงที่แปด หนึ่ง เก้าได้เก้านะครับ แปด สองเป็นสิบหกก็เก้าบวกกันกับหกก็เออนะครับเลขเดิมอีกแล้วนะครับเนาะ อ่ะก็ดีเหมือนกันนะฮะจะได้ไม่ต้องเยอะนะฮะหลักสิบ สี่กับสามนะครับหลักหน่วยห้า สี่ ห้า สี่ นะครับสาม สี่ ห้า สี่ ห้า สี่อ่ะก็แสดงว่าในงวดนี้นะครับ ก็ตัดออกไปชุดหนึ่งเนาะห้า สี่เพราะว่ามันชนกันก็จับไปสาม ห้า สาม สี่ สี่ ห้า สี่ สี่นะครับอ่างวดที่แล้วเบิ้ลงวดนี้อาจจะเบิ้ลอีกหรือเปล่าเนี่ยหรือมาดูในสูตรนี้นะครับเนาะสูตรนี้อ่าสูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่านะก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะก็แสดงว่าช่วงนี้สูตรนี้เข้ามานะครับ สองงวดติดแล้วนะครับเนาะอืมเข้ามาสองงวดติดแล้ว ก็ขอให้เดินดีเข้าต่อเนื่องแล้วกันนะครับสูตรนี้มาดูขั้นตอนนะครับวิธีคำนวณของในสูตรนี้กันนะครับเราก็จะนำนะครับในผลในงวดที่แล้ว สูตรนี้ก็ลงหลายงวดแล้วนะครับเนาะ อืมเข้าบ้างหลุดบ้างนะฮะสูตรนี้ผลงวดที่แล้วก็จะเป็นในที่ในเจ็ด หก หนึ่ง หก สอง สอง เจ็ด หก หนึ่ง หก สอง สองนะครับหาได้เด่นสองตัวนะครับเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้านะฮะหลักสิบก็คูณด้วยสองหน่วยคูณด้วยสองนะครับหกคูณเก้า หก เก้าเป็นนะฮะห้าสิบสี่ สอง สองเป็นสี่นะครับสอง สองเป็นสี่นะครับสี่บวกกับสี่ก็จะได้แปดนะครับแปดบวกกับสี่ก็จะเป็นสิบสองเนาะอ่าสูตรบอกเพิ่มแต้มนะครับจากสองก็จะได้สาม ต่อมาในหลักหน่วยเด่นสี่ตัวนี่เราจะนำในหลักแสนคูณเลขคงที่เก้านะครับเจ็ด เก้าเป็นหกสิบสามเนาะอ่านำสามเพิ่มแต้มไปแล้วก็ลดแต้ม ก็จะได้ในตัวเด่นนะครับสอง สามนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ก็เท่าที่ดูเมื่อกี้นะฮะอืม งวดที่แล้วชนกันในที่ในหก หนึ่ง หนึ่ง หกงวดนี้ก็ กับสูตรใหม่นะครับชนกันในที่ในสาม สาม สี่ สี่ สามนะฮะใครทุนน้อยก็อาจจะซื้อไปนะครับแค่นี้ก็ได้นะไม่ไม่ไม่ต้องไปซื้อเยอะนะครับเนาะ นี่นะฮะเนี่ย ก็งวดที่แล้วชนกันในหก หนึ่ง หนึ่ง หก นะครับเนาะ ก่อนก็แปด ศูนย์ ศูนย์ แปดรอบนี้ก็ชนกันในที่ในสาม สี่ สี่ สามนะครับอ่ะใครทุนน้อยก็อาจซื้อไปคู่เดียวก็ได้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจับไปหลายตัวนะครับก็จับชนกันทั้งสามสูตรนะครับ จับชนกันทั้งสามสูตรนะครับก็ ก็อาจจะเนี่ยสูตรเนี้ย มาในหลักหน่วยนะครับก็อาจจะเอาสี่ สาม สอง หนึ่งเนี่ยเป็นในหลักหน่วยนะครับ เนี่ย ก็อาจจะสาม สี่อ่ะซื้อสาม สี่นะฮะ ซื้อตรงๆไปนะฮะเนาะคนจะถูกนะครับอ่ะนี่ก็ขอให้ถูกหวยโชคดีกันทุกคนทุกท่านเลยแล้วกันนะครับเนาะก็เดี๋ยวสลับบางงวดเนาะสูตรใหม่สูตรเก่าสลับกันไปนะครับเอาสูตรสองตัวก่อนนะครับสูตรสามตัวเอาไว้ก่อนนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวงวดไหนเดี๋ยวนี่เดี๋ยวทำสูตรสามตัวให้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ